ทุกคนช่วยอีฉันดูหน่อยค่ะ อันนี้คือปลาตะเพียนไหมทุกคน ปลาน้อยอ่ะ ตอนแรกอีฉันก็นึกว่าปลาก่ำหรือปลาอะไร ลืมไปแถวนี้ไม่มีก่ำไม่มีเอ่อเขาเรียกอะไรนะ แม่น้ำโขง นี่ฉันก็จะทำการแกงนะคะ ทุกคน เนี่ยปลาตะเพียนใช่ไหมทุกคน
ปลาที่
อยู่ในถ้วยนี้ก็ราคา สามสิบ บาทเองนะคะ ทุกคน พอดีแม่ค้าเขาเอามาขาย ฉันก็เลยซื้อมา ฉันก็ยังสงสัยอยู่นะคะ ทุกคน ไปค่ะ ไปทำการแกงกันเลย ขั้นตอนแรกอีฉันก็จะใส่น้ำก่อนนะคะ ทุกคน อีฉันกลัวกระทะไหม้อะค่ะ กระทะอันนี้ร้อนไวมากเลยค่ะ ทุกคน ขั้นตอนแรกก็จะใส่ข้าวเบือพริกที่เราโขลกไว้นะคะ ทุกคน แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ลงไปนะคะ ไม่อยากให้ปลามันคาวอะค่ะ ทุกคน นี่ค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็น้ำล้างครกนะคะ ทุกคนห้ามลืมทีเด็ดเลยค่ะ เขาบอกว่าใส่น้ำล้างครกแล้วก็จะอร่อย มันจริงไหมคะทุกคน ดิฉันก็จะทำการปรุงก่อนนะคะ ทุกคน เราจะปรุงอะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ ก็จะใส่เกลือปลาร้าแล้วก็ผงนัวไปเลยค่ะ ดิฉันก็จะปรุงรสชาติให้เสร็จเลยนะคะ ทีเดียว แล้วก็ค่อยใส่ตัวปลาค่ะ เหตุผลที่ฉันทำแบบนี้เพราะว่าไม่อยากให้ตัวปลามันเปื่อยนะคะ ไม่อยากจะไปคนอะไรให้มันมาก เพราะว่าเนื้อปลาค่อนข้างมันจะยุ่ยไวนะคะ ทุกคน เวลาเราไปคนเราไปพลิกตัวปลาอะไรเงี้ย เวลาเราปรุงอ่ะมันก็จะแบบ มันก็จะแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะหมุนอุ้ยปุ้ยอ่ะนะ ทุกคนภาษาไทยเขาเรียกอะไรอ่ะ หมุนอุ้ยปุ้ยอ่ะ ดิฉันเรียกไม่ถูกว่ะ นึกไม่ออก หรือเรียกง่ายๆว่ามันแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะเละอ่ะใช่ไหมทุกคน ต้องเป็นคำนี้แน่ๆที่แท้ทรูใช่ไหมทุกคนเราก็ทำการใส่ปลาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่ค่ะ
ทุกคน นี่โผล่หัวกันกระจุยกระจายค่ะ นี่ค่ะ น้องก็เดือดเบาๆ อีฉันก็ไม่อยากเปิดไฟแรงนะคะ กลัวมันเละ กลัวเนื้อปลามันยุ่ยนะคะ ทุกคน ทุกคนสรุปแล้วปลานี้คือปลาตะเพียนใช่ไหมทุกคน ปลาที่มันก้างเยอะๆอะ ดิฉันก็ดูไม่ออกอ่ะ ดิฉันเห็นเขาเอามาขาย ฉันก็ซื้อมาเลยค่ะทุกคน ดิฉันก็นึกภาพว่าเอออยากกินแกงปลาใส่บวบเนาะ ก็ทำการซื้อมาแล้วก็นี่เลยค่ะ ทำการแกงเลยค่ะ ซื้อบวบมาด้วยค่ะ
Wow.
นี่บวบอ่อนๆนะคะ ทุกคน โอ้ตอนนี้คือหอมมาก คือหิวด้วยค่ะทุกคน ช่วงนี้ฉันไม่ค่อยทำคลิปอาหารลงนะคะ ทุกคน เนื่องจากดิฉันไม่ค่อยสบายค่ะทุกคน ปวดหลังปวดเอวเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคน เหนื่อย นอนมากก็เหมือนจะไม่ดีเนาะทุกคน เหมือนจะป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ชีวิตนี้ พอดิฉันมีอาการแบบนี้นะทุกคน ดิฉันก็หงุดหงิดน่ะ เป็นไม่อยากคุยกับใครไม่อยากอะไร เอออาจจะมีโพสต์เฟซไปเรื่อยๆ แต่แบบไม่อยากคุยกับใครอะ อารมณ์เนี้ย อยู่ๆก็เป็นนะคะ อารมณ์แบบเนี้ย ตอนแรกก็นึกว่าเป็น introvert เหมือนที่เขาว่าชอบอยู่คนเดียว ที่ไหนได้ น่าจะเป็นบ้าค่ะ ดูทรงแล้วให้หมอมาถามนะคะว่าอาการมันเป็นยังไงบอกหมอมาสิ
ก็อยาก
แต่ก็ไม่อยากถึงมือหมอหรอกค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่าง อีฉันก็อยากจัดการตัว เองค่ะให้เรียบร้อย
Oh my god.
ไม่อยากไปเดือดร้อนใครหรือเดือดร้อนคนอื่นค่ะ หรือที่เขาบอกว่าจบที่เราเบาที่สุดค่ะทุกคน อ่ะ นอกเรื่องมาเยอะแล้วค่ะทุกคน
Nice.
ดิฉันก็ทำการตักออกนะคะทุกคน เพราะว่ามันเยอะไป เดี๋ยวกินไม่หมดนะคะ ตักออกสักครึ่งนึง น่ากินไหมคะทุกคน สีสันก็น่ากินอยู่นะ เน้นๆน้ำปลาร้าเลยค่ะ แกงนี้ฉันก็จะใส่ผักชีลาวนะคะทุกคน แล้วก็ผักอีตู่นะคะ หรือว่าใบแมงลักนั่นเองค่ะ คือหอมมากทุกคน หอมจริงๆนะ ไม่ได้อวยยศให้แกงของตัวเองนะคะทุกคน หอมจริงๆ คือแบบ อื้อหือ หิวข้าวมาก ตอนนี้คือแบบกลิ่นโชยแบบกลิ่นดีอ่ะ เดี๋ยวเราก็ตุ๋นไปสักพักก่อนนะคะทุกคน ให้ผักมันยุบตัวก่อน แล้วก็ค่อยปิดแก๊สนะคะ ดิฉันก็ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคน นึกอยากทำเมนูไหนก็ทำกินเลยค่ะ การอยู่คนเดียวก็ดีอย่างหนึ่งนะคะทุกคน เวลาเราจะทำอะไรกินเราก็ทำกินเลย ไม่ต้องกลัวว่าเอออีกคนเขาจะกินกับเราได้ไหมอะไรแบบเนี้ย อยู่คนเดียวก็ง่ายแบบนี้แหละค่ะทุกคน กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เททิ้งไปเลย ไม่ต้องแคร์ใคร ไม่ต้องมาสนความรู้สึกอีกฝ่ายว่าเขาจะกินแบบเราได้หรือเปล่า เสร็จแล้วค่ะทุกคนก็ทำการเทใส่ถ้วยของเรานะคะ แกงถ้วยนี้อยากบอกว่าอร่อยมาก อร่อยมากจริงๆ นี่ปลาตะเพียนใช่ไหมทุกคน สรุปแล้วอีฉันก็ยังข้องใจอยู่นะคะทุกคนว่าปลาตะเพียนหรือเปล่า โอเคมาค่ะกินข้าวค่ะ